สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นางเล่าคนเก่าคนเดิม มาอัปเดตข่าวสารเนาะจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตบอดแพ้วด้วยจ้า เดินทางกลับยโสไปแต่งไปงานแต่งน้องแนนแนนนันทยา ไม่ทันสู่ขวัญผูกแขน แต่จะไปเต้นรถแห่จ้า ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยพะนา เพิ่นว่า <coughs> ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย เพิ่นไปที่หลังไปบ่ทันผูกแขน เพิ่นละมาวางสิละสิขึ้นรถแห่เนาะ วันนี้ขอขึ้น วันนี้ขึ้นรถแห่ร้องเพลงให้พี่น้องมวลมวลในงานแต่งเริ่มชอบแบบนี้แหละละทำวงน้อยๆ รับงานแบบมินิสบายเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นโพสต์ไว้ก็ไปฟัง เอฟ ซี เนาะจ้ะบัดนี้ <coughs> โอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี คืออันสนับสนุนคักแท้เนาะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแน่เฮ็ดใส่เงินค่อยแน่ทำเลยค่ะทำทั้งวงใหญ่และวงมินิด้วยจ้า เจ้าภาพ จะเฮ็ดทั้งวงใหญ่ทั้งวงมินิพะนะเจ้าภาพสิได้อั่นเลือกถูกว่าสิเอาวงสิจ้างวงน้อยวงใหญ่พะนะวงมินิพะนะพี่น้อง รถแห่ เอส พี รถแห่ เอส พี เห็นด้วยอยู่นะ สบายสบายทำทำเลยแม่ อยากขับรถแห่จังเลยพะนะผู้นี้ว่า จัดจัดค่ะทำไม จัดจัดค่ะทำที่ซันชัยนาทสักคันด้วย เดี๋ยวหางานแห่งานบวชนาคให้ค่ะพะนะหางานเฮ็ดให้ซันไปชัยนาทเนาะงานแห่งานอันไปไปงานแห่อันงานบวชแม่พี่น้อง คืออยู่คืออยู่ยายพันธุ์ก็สนับสนุนคือกันจ้ะจัดเลยรถแห่ เอส พี จัดเลยค่ะ ทำเลยครับ ช่วงปิดฤดูกาล ทำวงเล็กๆ ไว้รับงานก็ดีนะครับ ทำแนวเพลงลูกทุ่งเพลงสตริงอินดี้แบบนี้เท่ครับ เท่ดี จัดเลยค่ะ จัดเลยแม่ จัดไป จัดจัดแม่ ทำเลยแม่ จัดไปเลยค่ะ พะนะ ผู้ใดก็มีแต่ให้สนับสนุนอันบอสแพรวเนาะ มื้อนี้ก็ยายพันธุ์ก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ